กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วย ผมเองซิบกซีเอชวันนี้เรากำลังรอหน้าโหลดนะครับ พบกับ Among Us นั่นเอง หายไปตั้ง1สัปดาห์เลย เดี๋ยวเราจะมาพาไปดูนี่วิวคลับ ผมลืมบอกไป มันมีนอกจากเมล่าคลับแล้ว มันจะมีอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นพูล่าคลับ เราไปที่ Inventory นี่ไงท่านผู้ชม นอกจากมิล่าคลับแล้วจะมีพูลัส มีสัตว์เลี้ยง มีหมูเด้งเต็มไปหมดเลย จริงๆหมูเด้งมันน่าจะไม่มีละ น่าจะเอาออกไปละ นี่ท่านผู้ชม สามารถรับนี่คำว่า View Club นะครับ ซื้อของได้ตามใจเลย โชว์ยังไง ว่าเราไปเล่นกันดีกว่า อะไรเนี่ย โอเค 2ฆาตกร 10 คน โอ้ทำไมมี crewmate ธรรมดาเนี่ย ลูกเรือธรรมดาเฉย เฮ้ย เดี๋ยวอะไรเนี่ย What the hell เดี๋ยวทำไมเป็นอย่างเงี้ย What ทำไมเป็นอย่างนี้ What the hell ทำไมเป็นอย่างนี้ รูดการ์ด เอาเฮ้ย ไม่ได้ มันต้องรูดช้าๆก่อน เออ นั่นแหละ ทีรอบ นี่รอบเดียวผ่าน ไม่สองรอบต่างหากโอ้ทำไมมันแหลกๆเนี่ย ping อยู่ที่ประมาณ 62 76 เซิร์ฟเอเชีย ping ค่อนข้างน้อย แต่ว่าคนเล่นน่าจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อะไรเนี่ย What โอ้นึกว่ามีศพ โอ้แหลก โอ้ยแหลกแหลกเกินเฮ้ยออกซิเจน ออกซิเจน เร็วเร็วเร็วเข้าไปเร็ว ออกซิเจน ไม่นะออกซิเจน ต้องรีบแก้ โอเค ทางนี้แก้แล้ว โอเคปล่อยให้เขาแก้ไป ต้องไปฝั่งนั้นแล้ว เร็ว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 โอเค แก้หมดแล้ว เข้าไป โอ้ทำไมมันแหลกแหลกวะเนี่ยแหลกที่เครื่องหรือเปล่าเนี่ยผู้ชมเราต้องไปเร็วเร็วมีศพใครตายบ้างไหมเนี่ยโอเคเราไปเชื่อมสายไฟตรงนั้นดีกว่า เชื่อมสายไฟตรงนั้น เร็วเชื่อมสิ เอ้าอะไรเนี่ย อ๋อ มีคนตาย อะไรเนี่ยโอ้ yellow ใช้เครื่องแปลภาษา โอ้ยมันแปลโอ้โห คีย์บอร์ด ไม่ใช่คีย์บอร์ดดิ แป้นพิมพ์ กดปุ่มใส่ไมค์พูดที่ไหน เอ้า ไม่พูดเฉย ที่ไหน เอาเฮ้ยไม่พูดไม่พิมพ์เฉยไปสิ เอ้าเฮ้ย โอ้โห นี่ดูใช้เดดิกดข้ามมานั้น ไม่ฉันโดนเตะออกไป ไม่ อะไรเนี่ย ก็แค่เห็นเลือดมันกระชอกออกมาเอง เห็นเลือดมันกระชอกออกมาทำไมพวกนายไม่เชื่อ ก็ฉันเห็นเลือดของสีเขียวมันกระชอกสีเขียว โอ้โห อะไรเนี่ยผิดอะไรเนี่ยเอาเฮ้ย ฉันแพ้ พวกเราแพ้ โอ้โห สีแทน โอเคท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย และกราบบ๊ายบายท่านผู้ชม บ๊ายบาย